ด่วนสมาคมชาวนา ขอนายกอิ๊งไร่ละ 500 บาท จ่ายตรงช่วยนาปัง 12 ไร่ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับข่าวสารมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกผู้ทุกคนนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้แอดมินก็มีข่าวสารสาระที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจนำมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกผู้ทุกคนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังนะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจครับ ด้วยการกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมด ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับ เชิญมารับชมและรับฟังกันนะครับ จากข้อมูลอัปเดตนะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ใช่ครับก็คือวันนี้นี่เองนะครับ นายปราโมทย์นะครับ นายกสมาคมชาวนา พร้อมทีมบริหาร ยื่นหนังสือถึงนายกอิ๊ง ขอ 3 ข้อเงินช่วยเหลือชาวนาปรังไร่ละ 500 บาท งดเผาช่วยค่าจุลินทรีย์ไร่ละ 500 ตามพื้นที่ปลูกข้าวจริง พ่วงมาตรการลดราคาปุ๋ยสารเคมีช่วยเกษตรกร หลังตลาดโลกราคาผันผวน อินเดียเวียดนาม แข่งดัมราคา ซึ่งรายละเอียดจะมีอยู่ว่านายปราโมทย์ เจริญศิลป์นะครับ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า วันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มายื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาล ถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือนายกรัฐมนตรีนายกอิ๊งนั่นเองนะครับ ในฐานะประธานกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือก็คือนบข.ผลสืบเนื่องจากการที่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้รับการร้องเรียนจากสมาชิกเรื่องราคาข้าวเปลือกต่ำนะครับ และเรื่องรัฐบาลห้ามให้มีการเผาฟางข้าว ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการเพาะปลูกสูงขึ้นถึงไร่ละ 500 บาทครับ อันเป็นสาเหตุให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยในหลายพื้นที่นะครับ ออกมาชุมนุมเรียกร้องถึงรัฐบาล และเริ่มลุกลามเป็นวงกว้างทุกจังหวัด ดังนั้นสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเห็นว่าภาครัฐควรมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในระยะเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันท่วงทีก่อนที่จะถึงรอบการเก็บเกี่ยวฤดูนาปังอีกภายใน 1-2 เดือนข้างหน้านี้ รวมถึงการออกมาตรการในระยะยาวในการดูแลราคาข้าวเปลือกในฤดูกาลหน้าโดยสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยขอเสนอประเด็นตามมติที่ประชุมกรรมการการสมาคม 3 ข้อดังต่อไปนี้ 1. การจัดการฟางข้าวโดยไม่เผามีหลายวิธีได้แก่วิธีย่อยสลายฟางข้าวโดยใช้จุลินทรีย์และกลไกหรือวิธีอัดฟางเพื่อขนออกจากพื้นที่เกษตรกร ซึ่งแต่ละวิธีก็มีข้อดีและข้อจำกัดต่างกันการบริหารจัดการฟางทั้งประเทศจำเป็นต้องใช้หลายวิธีรวมกันโดยเฉพาะในช่วงหลังเก็บเกี่ยวจะมีฟางข้าวอยู่จำนวนมากทั้งประเทศต้องกำจัดพร้อมกันจะใช้วิธีการอัดฟางและขนออกวิธีการเดียวให้ทันกระบวนการในการทำนารอบต่อไปก็คงจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นการจะเลือกใช้วิธีไหนก็ควรให้ชาวนาเลือกจัดการเอง โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการฟางให้ชาวนาแทนซึ่งค่าใช้จ่ายแต่ละในรายการจัดการฟางข้าวด้วยวิธีย่อยสลายประกอบไปด้วยการกระจายฟางหลังเกี่ยวข้าวจากนั้นชาวนาต้องใช้น้ำและใช้รถตีนตะขาบปัดกลบซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้จะอยู่ที่350 บาทต่อไร่หลังจากที่ปั่นเสร็จนะครับชาวนาต้องขึ้นน้ำแล้วก็ฉีดจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายฟางข้าวค่าใช้จ่ายประมาณอีก150 บาทต่อไร่นะครับแล้วจึงหมักทิ้งไว้ประมาณ 25-30 วันขั้นตอนนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับรวมประมาณอยู่ที่500 บาทต่อไร่ดังนั้นสมาคมนะครับจึงต้องการให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาปังไร่ละ500 บาทตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกข้าวจริงที่เกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนไว้เพื่อเป็นการดูแลเกษตรกรภายใต้การบังคับใช้กฎหมายและเพื่อสุขภาพของประชาชนทั้งประเทศโดยมีเงื่อนไขว่าหากชาวนารายใดยังคงมีการเผาฟางภายใน2ปีจะไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือในโครงการต่างๆของทางภาครัฐและมาในข้อที่2นะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ราคาข้าวตกต่ำจากสถานการณ์ตลาดโลกมีเหตุหลายปัจจัยทั้งอินเดียกลับมาส่งข้าวนะครับ 5% แล้วก็เวียดนามเองเนี่ยก็ได้ใช้ราคาข้าวต่ำที่สุดมาแข่งแย่งพื้นที่ตลาดมากขึ้นนะครับก็ส่งผลทำให้มีผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาโดยตรงนะครับในสถานการณ์ที่ราคาข้าวเปลือกลดลงอย่างรุนแรง บวกด้วยสภาวะของอากาศที่หนาวเย็นนะครับเป็นเวลานานได้ส่งผลกระทบต่อผลผลิตในปัจจุบันและส่งผลกระทบในรอบการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรังชุดใหญ่นะครับที่จะออกช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปจนถึงช่วงเดือนเมษายนนี้ซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทานรวมประมาณ 10-12 ล้านไร่นะครับผลผลิตประมาณ 6.5 ถึง 7 ล้านตันดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังไทยนะครับให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยที่จะได้ไม่ไปประสบพบเจอกับสภาวะของการขาดทุนสมาคมจึงได้มีการขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ500 บาทตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังซึ่งเป็นวิธีที่ให้เกษตรกรนะครับได้รับความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีและเป็นวิธีที่ไม่เป็นการบิดเบือนตลาดนะครับทั้งนี้รัฐบาลควรมีมาตรการในระยะยาวควบคู่ในการดูแลราคาข้าวเปลือกในอนาคตข้างหน้าด้วยในส่วนของข้อ3นะครับข้อเรียกร้องสมาคมนะครับยังคงต้องการให้ทางรัฐบาลนะครับช่วยดูแลในเรื่องของราคาข้าวปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยยาและน้ำมันนะครับให้มีราคาที่ถูกลง เพื่อเป็นการช่วยเหลือลดต้นทุนนั่นเองนะครับรวมไปถึงการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มีผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิมอายุการเพาะปลูกเนี่ย100 วันนะครับทั้งพื้นนุ่มแล้วก็พื้นแข็งเพื่อเป็นการช่วยเหลือลดต้นทุนตอบโจทย์ชาวนาและตลาดเป็นการช่วยเหลือที่ยั่งยืนต่อไปนะครับเอาละครับก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกผู้ทุกคนนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือโครงการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะครับแอดมินก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาอัปเดตนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับหากใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับคนละ1กำลังใจหากใครที่ยังไม่กดติดตามครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการอัปเดตข่าวสารมาตรการช่วยเหลือกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็มีเพียงเท่านี้แอดมินรุตสิทธิคนจนกราบสวัสดีครับ